สวัสดีค่ะ มูเตทารอตมาแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นของชาวราศีมังกรนะคะ ความรักบทที่ สิบสอง นะคะ ราศีเมษประจำปี หกห้า นะคะ มวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ Rabbit in the Moon มาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าความรักของชาวมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เริ่มค่ะ ในตัวตนของชาวราศีมังกรนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Chariot ค่ะ อืม สิบถ้วยนะคะ Energy ดีมากมาย สองดาบค่ะ ไพ่น่ารักจังชอบ ห้าถ้วยนะคะ หกเหรียญ และใต้สำรับเป็น ราชาถือไม้เท้าค่ะ ก็หมวยคิดว่า เออมันมีสิ่งอะไรที่คุณรู้สึกสูญเสียไปในเรื่องของความรักนะคะ ณ ตรงนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่คนที่คุณคบอยู่ อาจจะเป็นเรื่องกิ๊กกิ๊กกักกัก เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่ The Chariot ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ Chariot นี้อาจจะเจอคนรักที่คุณถูกใจที่ไม่ใช่อ่าแฟนกันที่อยู่ปัจจุบันนี้นะคะ หมวยไม่ได้เสียมนะ หมวยอ่านตามไพ่นะคะ อาจจะเป็นในโลกโซเชียลออนไลน์ โลกที่คุณเหมือนแบบ รู้จักกันทางสื่อโซเชียลออนไลน์ แล้วก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเดินทาง อาจจะไกลกันประมาณนี้ที่คุณได้พบเจอนะคะ มีความแตกต่างกันลองสังเกตดูนะคะ แล้วก็ คุณเลือกที่จะปิดหูปิดตาและอยู่กับปัจจุบันที่มีครอบครัวคือก็คือว่าสิบถ้วยนี้มากกว่านะคะ แต่ในใจลึกๆแล้วอะไพ่ตกมาว่าในใจลึกๆแล้วว่าคุณรู้สึกเสียดายว่าห้าถ้วยเนี่ยคุณได้รู้สึกสูญเสียไปนะคะ แล้วก็ อืม เดี๋ยวจะได้มีคนที่อายุน้อยกว่าหยิบยื่นการดูแลตรงนี้ให้คุณด้วยนะคะ และคุณน่ะก็ยืนหนึ่งในเรื่องของความหนักแน่นและมั่นคงกับสิ่งที่คบอยู่มีอยู่ณตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นการรู้สึกเสียดายว่า เอ้ย เราเจอคนถูกใจแล้ว แต่ว่าเขาไม่ใช่คนของเราที่อยู่ปัจจุบันนั่นเองเนาะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า คนรักที่คุณคุยอยู่คบอยู่ตรงนี้นะคะ คนปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ หกดาบค่ะ The Devil ค่ะ ราชินีถือถ้วย เก้าไม้เท้า สองถ้วย และใต้สำรับเป็น ราชาถือเหรียญ เขาว่าอยากเดินออกไปจากณจุดนี้แล้ว แต่ว่าด้วยความที่ยังตัดคุณไม่ได้ อาจจะ ด้วยการเงินหรือการลุ่มหลง หรือว่าต้องจะต้องให้และดูแลอยู่ตลอดเวลา เขารู้สึกอึดอัดเป็นก้าวไม้เท้านะ รู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เจออยู่ณตรงนี้มาก แต่ว่าคุณทั้งคู่อ่ะเป็นคู่กัน เขาจำเป็นที่จะต้องอยู่แล้วก็ดูแลคุณตลอดไปนะคะ เพราะว่า ถึงแม้ว่ามันจะอึดอัด เขาก็ต้อง support คุณในเรื่องของการเงิน และคุณก็ต้อง support เขาในเรื่องของการดูแลรักและเอาใจใส่อย่างมั่นคงด้วยนะคะ มันก็เหมือนแบบถ้าหมวย sharing idea มันก็เหมือนหับ half กันนะ ถึงอยู่กันนานไปมันก็มีความอึดอัดบ้างในสิ่งการกระทำที่คุณมังกรเป็นนะคะ คู่รักเขารู้สึกอึดอัด และอยากจะเดินออกไปณจุดจุดนี้มากนะคะ แต่ว่า ติดในเรื่องของที่เขาจะต้องดูแลคุณ เขาจำเป็นที่จะต้องอยู่แบบอึดอัดนั่นแหละ อืม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่บ้างนะคะ Forgive and Learning ค่ะ แสง This could be the one นะคะ Very soon ค่ะ New Love Waiting ค่ะ ใต้สำรับเป็น อืม ไปกันไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณน่ะมีการร่วมลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้ไปถึงขั้นได้แต่งงานกัน นะคะ ความรักครั้งนี้จะได้มีการแบบว่าให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ที่ผ่านมาเหมือนแบบ เป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้เรียนรู้ แต่คุณทั้งคู่อ่ะต่างก็เลือกกันและกันแล้วแหละว่าคนนี้คือคนที่ใช่เร็วๆนี้นะ คุณจะได้มีการแต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ มีการเอาเงินมาร่วมลงทุนกันให้มันเพิ่มพูนขึ้นนะคะ สร้างอนาคตกันประมาณนี้นะคะ มาดูกันนะว่าคำตอบของนางฟ้าเขาจะบอกอะไรอีกนะ ในความรักครั้งนี้ของชาวราศีมังกรนะคะ Choose a new direction มองไปข้างหน้าเลยค่ะ ไพ่มันตรงกับคำว่า it could be the one นะคะ ความหมายมันตรงกันเลย ก็คือว่าต่างคนได้ต่างเลือกกันแล้วว่าคือคนนี้แหละ ฉันเลือกคนนี้นั่นแหละ อืม ประมาณนี้ Don't stop นะคะ Within the next few weeks ค่ะ Get more information นะคะ It's up to you ค่ะ และใต้สำรับเป็น trust ค่ะ อืม มวยขอพูดใต้สำรับก่อน ทุกคำพูดที่มันเกิดก่อเกิดในเรื่องของความรักหมดจะพยายามสื่อว่าขอให้คุณเชื่อใจกันและกัน ถ้าเลือกแล้วก็ขอให้เชื่อใจกันนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเลือกที่จะอยู่แล้วอะมันก็ต้องเชื่อใจกันแหละเนาะ เพราะว่าไพ่ที่เกิดขึ้นมาทั้งสองนางฟ้าเนี่ย เขาบอกว่าคุณทั้งคู่ได้ต่างเลือกกันแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องหยุดนะคะ เดินต่อไปข้างหน้ากันเลย เรื่องราวตรงนี้นะคะ จะประสบ ผลสำเร็จตามจำนวนวีคนะคะ จำนวนสัปดาห์นะคะ แล้วแต่บางคู่นะว่าจะกี่สัปดาห์นะคะ ขอให้คุณเรียนรู้กันมากๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณมังกรเลยว่า จะ ทำอย่างไร จะ เดินไปอย่างไร เพราะว่าคู่ของคุณนะ support คุณได้เต็มที่อยู่แล้วในเรื่องของการเงินนะ นะ เดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายแล้ว ชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลกับชาวราศีมังกรบ้างนะคะ ไพ่แต่งงานมาเด่นมากเลยนะมวยเปิดมาสองราศีแล้วก็คือแต่งงานนะคะ ริบ้าค่ะ ไวโก้นะคะ และ จูปิเตอร์ค่ะ มีตุลมีการมีธนูนะคะ ก็มีทั้งธาตุลมธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟนะคะ มา มาทั้งสามธาตุเลยก็ลองสังเกตดู อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับบางท่านนะคะ หมวยก็ดูเป็นแบบโดยรวมทั่วไปเนาะ ดูเป็นแบบ general reading ถ้าไม่ตรงก็ดูแบบว่าเพื่อความเพลิดเพลินนะว่าหมวยพูดบ้าบออะไร แล้วก็ถ้าตรงนะคะ ก็สามารถนำไปเป็น guideline ได้เลยนะ ถึง เจ็ดสิบ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีผลตั้งแต่ หนึ่ง เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ หมวยดูประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ดูเจาะลึกจริงๆนะคะ ก็มาทักไลน์ ไอ ดี หมวยได้นะคะ ฝากช่องมูเตทาลอตด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของหมวยเอง แล้วก็มากดไลค์ กด Subscribe มาแชร์ มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะคะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะว่ามูเตทาลอต by หมวยหมวยมาแล้วนะคะ ก็สุดท้ายนี้ขอฝาก ชาวราศีมังกรด้วยนะคะ สิ่งที่คุณเลือกแล้วคุณควรที่จะมั่นคงอย่างที่เป็นหนึ่งไม้เท้าอย่างนั้นแหละ บางอย่างที่มันพุ่งเข้ามาหรืออาจจะดีกว่า หรือว่าเราคบคนที่ของเราอยู่นานๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีหมดเชื่อว่าเขาน่าจะรู้ แต่บางอย่างเขาเลือกที่จะไม่พูดมากกว่าที่จะเสียคุณมังกรไป ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากไปให้คิดเนาะ แล้วก็ถ้าใครถึงขั้นแต่งงานแล้วก็มาคอมเมนต์หมูด้วยนะคะ จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ ความลับราบรื่นแฮปปี้ตลอดปีนะคะ บ๊ายบายค่ะ